พ่อเคยเป็นทหารผ่านศึกมาก่อน เป็นนักเลงรุ่นเก่า ไม่ใช่อันธพาลหัวไม้ มีคาถาอาคมพอตัว
อ๋อ
เคยเห็นพ่ออมน้ำมนต์เป่ากระหม่อม ให้เด็กข้างบ้านหายตัวร้อน เวลาเดินทางไกลไปงานบวชงานศพ ต้องร่ายเวทคาถา พร้อมพระเครื่องรุ่นเก่ามาห้อยคอ เป็นคนขยันทำมาหากิน เคยดักนกดักปลาตีไก่ดื่มสุรา เล่นการพนันบ้าง เคยทอดกฐินผ้าป่าจัดบวชลูกชาย2 คน ป่วยเป็นมะเร็งที่ปอด ไอเป็นเลือด ก่อนเสียชีวิตก็ได้รักษาตัวตามแผนโบราณ บางครั้งมีผู้แนะนำว่าให้กลืนจิ้งจกเป็นๆพ่อก็ทำแต่ก็ไม่หาย
ครับ ครับ
เสียชีวิตเมื่อปี 30 อายุ 64 ปีที่โรงพยาบาล ไม่น่าเชื่อนะ
ครับ
กลืนจิ้งจกมันมีจริงๆนั่นเลย
ครับ
แม่เป็นคนใจบุญ ไปวัดทุกวันพระ ไม่เคยว่าร้ายใคร ใจเย็น เมื่อพ่อตายแม่ให้พี่ชายคนโตมาดูแลไร่นาแทน พี่ชายคนโตนั้นครบเครื่องเรื่องอบายมุข
โอ้
ทั้งสุรานารีการพนันเที่ยวกลางคืนสูบบุหรี่ พี่สะใภ้ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจเรื่องการทำบุญ ปลายปี 2542 แม่เริ่มหลง เดินได้น้อยลง ปี 2543 หลงมากขึ้น ทรุดเร็วมากฉี่ราด อุจจาระอยู่กับที่นอน ลูกทำงานทั้งวันเสาร์ วันอาทิตย์ก็ได้กลับไปปฏิบัติคุณแม่ หาซื้อของไปให้กินอาบน้ำตัดเล็บตัดผม ซักผ้านุ่งผ้าปูที่นอน หาวิทยุเทปธรรมะไปเปิดให้ฟัง ให้แม่ท่องสัมมาอรหัง ให้แม่พิมพ์ลายนิ้วโป้งสร้างลานธรรม ให้ได้ร่วมบุญทุกๆบุญที่ลูกทำตลอด แต่ก็ได้รับการขัดขวางจากพี่ชาย เช่นปลดรูปพระธรรมกาย ธรรมกายเจดีย์ที่ติดให้แม่ดูออก ไม่ชอบให้ลูกมาวัดพระธรรมกาย เขาจะด่าว่าลูกเสมอ ทั้งที่ลูกได้ช่วยเหลือเจือจุนเขาทั้งครอบครัว ช่วงท้าย แม่เริ่มกินอะไรไม่ได้ ต้องใช้อาหารเหลวฉีดเข้าปาก เมื่อถึงวาระสุดท้ายแม่มีอาการแปลก ซึ่งจุดนี้ลูกก็สงสัยมาตลอดว่าเพราะอะไร ทั้งร่างท่านก็ไม่ได้ไหวติง มีแต่มือที่ไขว่คว้า ปาก กับฟันขบกัน ทั้งที่มีเพียงฟันหน้าซี่เดียว ก็ทำให้ปากถลอก ตาลืม แต่มีแววตาแปลกๆบางครั้งก็เหมือนโกรธ บางครั้งก็เหมือนเจ็บปวด สภาพผอมมีแต่หนังหุ้มกระดูก ชาวบ้านก็พูดว่าแม่น่ะไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย มีแต่วิญญาณปอบแถวนั้นมาเข้าสิง
อ๋อ
วันที่5 ธันวาคม 2543 ญาติๆก็ได้รับพระรูปหนึ่ง รู้ภาษาเขมรมาทำพิธีส่งวิญญาณ แต่สายสิญจน์มาพันมือคล้ายมัดตาสัง เอาผ้าขาวคลุมหัวถึงเท้าสวดบทพระอภิธรรม ใช้น้ำมนต์มาปัดมาพรมแม่ก็มีอาการสงบลงมาก ไขว่คว้าบ้างนานๆครั้ง วันที่7 ธันวา แม่ก็สิ้น อย่างสงบ ส่วนตัวลูกเองนะเคยช่วยงานชมรมพุทธตั้งแต่สมัยยังเรียนหนังสืออยู่
ครับ
จัดนิทรรศการทางก้าวหน้า จัดงานบวชธรรมทายาทที่วัดเบญ ช่วยงานรักษาระเบียบที่วัดในวันอาทิตย์ ช่วยงานลงครัว ได้ร่วมบุญทุกอย่าง ไม่เคยทิ้งงานบุญที่วัดเลย แม้จะจบออกมาทำงานแล้วตั้งแต่กฐินยาย หล่อรูปหลวงปู่ด้วยทองคำสร้างพระธรรมกายประจำตัวให้กับตัวลูกพ่อแม่พี่สาว หลานพี่ชายคนรองคุณลุงและอีกหลายองค์ สร้างพระแกนกลางให้กับหลวงพ่อด้วยค่ะ และอีกหลายๆองค์ค่ะ เป็นประธานกฐิน100,000สร้างวิหารหลวงปู่ ผ้าป่าสามัญวัดกฐินพระราชเป็นต้น ลูกก็ทำบุญอุทิศกุศลให้กับท่านทั้งสองเสมอ พระกราบเรียนถามหลวงพ่อว่าเพราะผลกรรมอะไรที่ทำให้ท่านทั้งสอง มีจุดจบอย่างนี้ ตอนนี้ท่านไปเป็นอย่างไรอยู่ที่ไหน ได้รับบุญที่ลูกทำไปหรือให้หรือไม่ ลูกเคยทำกรรมอะไรไว้กับพี่ชายคนโต ถึงทำให้เขาไม่ค่อยจะชอบหน้าลูกเลย ถามคำถาม เอาแม่ก่อน
ครับ
มันเป็นเรื่องฝันในฝันนะ
ครับ
เราฝันให้ฟังก่อนนั่งธรรมะ แม่น่ะไม่ได้ถูกผีปอบเข้าสิงนะลูกนะ
ครับ
แต่ที่มีอาการไขว่คว้านะ ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันปากถลอก เพราะ แม่โกรธ และก็น้อยใจ ลูกชายคนโต ที่ไม่ปฏิบัติดูแล
โอ้
แถมพูดจาก็ไม่ค่อยจะดีกับแม่เลยเก็บกดมานาน มาแสดงออกในช่วงสุดท้ายของชีวิต
โอ้
ทำให้จิตไม่ค่อยผ่องใส
ครับ
แต่ว่า ตอนสุดท้ายก็ได้เห็นพระที่มาสวด ก็ทำให้ใจดีขึ้นแม้บางช่วง จะรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างเพราะหลง
ครับ
แต่ก็ไม่มาก ใจดีขึ้นไม่มาก ไม่ใสไม่หมองอะไร บุญมันก็จะได้ช่องเนี่ยเห็นไหม
ครับ
ไอ้ช่วงเนี่ยสำคัญนะจ๊ะ
ครับ
สำคัญมาก แต่ยิ่งไม่รู้เรื่องรู้ราวนึกว่าผีปอบเข้าแล้วไปกันใหญ่เลยเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อท่านตายแล้วท่านก็เลยไปเกิดเป็นยักษินี
อ๋อ
ในระดับกลาง เป็นนางสาวยักษ์ชั้นจตุมหาราชิกา
ครับ
มีวิมานเป็นเงิน
ครับ
ในอดีต เคยเป็นลูกผู้ชาย คือตัวแม่เนี่ย
ครับ
เคยเกิด เป็นลูก ผู้ชาย เป็นลูก แต่เป็นผู้ชายน่ะ
ครับ
ของพ่อแม่ในชาตินั้น
ครับ
ท่านก็ ไม่ได้ปฏิบัติบิดามารดา แล้วก็พูดจาให้ ท่านทั้งสองนะช้ำใจ อกุศลกรรมนั้นก็ทำให้มาเจอลูกชายอย่างนี้
อ๋อ
ในชาตินี้นะ
ครับ
และพลอยให้ ใจวนเวียนนึกถึงแต่ลูกชายนี่ตลอด
ครับ
เป็นช่วงๆเลยใจไม่ค่อยใสอะไรนะ
ครับ
บุญก็ไม่ค่อยจะได้ช่อง แม่ เห็นไหมจ๊ะ ทำบาปอกุศลกันชาติหนึ่งเนี่ยมันตามไปอีกชาติหนึ่ง ตามราวีไปถึงตรงนู้น
ครับ
แล้วทำให้เราไปเจอในสิ่งที่เราไม่อยากเจอ พอไม่อยากจะเจอเข้าใจก็หมอง
ครับ
พอหมองไม่ผ่องใสนี่อันตราย
ครับ
สำหรับการเดินทางไปสู่ปรโลก ส่วนพ่อน่ะ ท่านมีความทุกข์ทรมานจากโรคมะเร็งมากนะลูกนะ หายใจไม่ค่อยจะออกเหนื่อย จิตก็เศร้าหมอง ทุกข์ทรมานด้วยโรคภัยไข้เจ็บ ทำให้ภาพอาจินกรรมไม่ดีหลายอย่าง ดักนกดักปลาดื่มสุรา อะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
เยอะแยะฆ่าสัตว์ตัดชีวิต บุหรี่ สูบไปสูบไปทำให้เป็นโรคนี้เนี่ย
ครับ
มะเร็งในปอดอะ มะเร็ง ที่ปอดไอเป็นเลือด
ครับ
ทำให้ใจท่านหมอง ตายแล้วก็ไปอบาย ไปอยู่ในมหานรก
อ๋อ
ขุมห้า เขาทำลายตัวเองเนี่ย ด้วย การสูบบุหรี่ ดื่มเหล้าบ้างอะไรต่างๆเหล่านั้น สูบบุหรี่เนี่ยมันสบายตอนแรกนะ แต่ตอนท้ายเนี่ยมันหมองนะ
ครับ
ทำให้นึกถึงกุศลกรรมไม่ออก ภาพไม่ดีต่างๆเลยลุมกันเลย
อ๋อ
ได้ช่อง
ครับ
ลุมมัน เนี่ย เลยตายแล้วไปขุมห้า ไปถูกนายนิรยาบาลเอาแท่งเหล็กร้อนคล้ายบุหรี่ขนาดยักษ์จี้เข้าไปในปาก
อ๋อ
ควันกรดก็เข้าไปในตัว ละลายตาย พอฟื้นขึ้นมาก็โดนน้ำกรดกรอกปากตามไปด้วย เพราะกรรมสุรา
อ๋อ
พอตายแล้วฟื้นก็โดนกรรมปาณาติบาต
อ๋อ
มีอาวุธต่างๆที่เคยฆ่าสัตว์ พุ่งมาทิ่มแทงตัวเองรอบตัวเลย
อ๋อ
มันหลายๆกรรมมารวมกันหมดเลยตอนช่วงนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นบุญที่ทำไปตอนนี้นี่ ถ้าไปด้วยวิธีธรรมดามันยัง ได้ไม่เต็มที่ แต่ก็ทำให้ ดีขึ้น
ครับ
ได้รับลดหย่อนผ่อนโทษ แต่ว่าบุญส่วนใหญ่ไปคอยที่ยมโลก ต้องไปคอยตรงนั้นนะ แล้วก็กำลังบุญที่ลูกสาวทำให้มันก็ยัง ไปไม่ถึงเต็มที่เพราะบาปอจินกรรมที่พ่อทำไว้ มันมาขวางไว้ แต่ก็ทำไปเรื่อยๆนะลูกนะ
ครับ
ทำไปเรื่อยๆก็จะค่อยๆดีขึ้นไปนะอย่าเพิ่งไปท้อ อย่าเพิ่งไปตกอกตกใจเศร้าโศกเสียใจอะไรตามกันต่อไป ส่วนแม่ได้รับบุญในเวลาต่อมา สภาพตอนนี้ก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะ
ครับ
ดีขึ้นกว่าตอนไปใหม่ๆวิมานที่เป็นเงินก็ค่อยๆดีขึ้น สุขใสขึ้นสว่างขึ้น ส่วนของพ่อเนี่ยก็ต้อง เข้าถึงธรรมกายเนี่ยแหละ แล้วก็ศึกษาวิชาธรรมกาย ถึงจะไปช่วยได้
ครับ
โดยวิธีพิเศษอย่างนี้ เพราะฉะนั้นอย่าไปทุกข์ใจแล้วก็อย่าไปท้อใจ ตั้งหน้าตั้งตาสร้างบุญสร้างบารมีกันให้มันเต็มที่เลย ปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงธรรมกาย และเดี๋ยวไปช่วยได้นะจ๊ะ ส่วนที่ตัวเองไม่ถูกกับพี่ชายเนี่ยไม่ได้มีกรรมอะไรกับพี่ชายหรอก แต่ว่าเป็นกรรมของตัวเอง กรรมในอดีตเนี่ยคบคนพาล
อ๋อ
ตอนนั้นเป็นผู้ชาย ก็ชอบช่วยเหลือสนับสนุนให้กำลังกับคนพาล เช่นให้เงินให้ทองไปกินเหล้าไปเล่นการพนันเป็นต้น
ครับ
สม่ำเสมอเลยเป็นอาจินตกรรมเลย ก็เลยมาเกิดร่วมบิดามารดาเดียวกันกับคนพาล
อ๋อ
คนพาลก็มาเกิดร่วมด้วย
ครับ
เพราะเศษกรรม ที่ตัวได้ทำเอาไว้เนี่ย คบคนพาล
ครับ
ก็มาเจอคนพาล ก็อดทนเอานะลุงนะ ไม่สน ทนอย่างเดียว แล้วก็ทำความดีเรื่อยไป
ครับ
อธิษฐานจิตให้เจอแต่บัณฑิตอย่าไปเจอคนพาลเลยนี่เป็นเรื่องราวของ case study สั้นๆ